แมวเฮียอะไรมานอนจะกระพรมเช็ดตีน สวัสดีครับ โอ้
โอ้โอ้สวัสดีครับ
มีมี มีสองตัวด้วย
ผมมีห้องแนะนำคุณพอดีเลยครับ
โอ้โหเพิ่งมาเองคุณรีบไปไหนเนี่ย
มันมีโปรโมชั่นครับพี่
เหรอไหนลองว่ามาดิ
ครับ นี่ครับพี่ อยู่ฟรีกินฟรี ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสีย ระบบรปภแน่นครับ
เฮ้ยที่ไหน เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
คลองเปรมครับพี่
โอ้ยนั่นมันคุก
เอ้าพี่ไม่ใช่คนโรคจิตที่เขาตามหาอยู่อ่ะพี่
จะบ้าหรือไงล่ะไม่ใช่เห็นแบบนี้ผมครูสอนโยคะนะ
โอ้ใช่เหรอครับ
เออนี่แบบนี้แบบนี้
แบบไหนครับ แบบไหนครับ เอาอย่างนี้นะ
พูดช่างมันเถอะ มาหาห้องเช่า
ได้ครับพี่
เออ
<coughs> เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่ง ระวังพื้นต่างระดับนะพี่นะ
ไหนว่าไม่มี
หาห้องเช่าพี่อยากได้ห้องประมาณไหนครับวันนี้
อยากได้เป็นคอนโดนะพอดี กำลังจะแต่งงานด้วย
จะแต่งงานแล้วครับยินดีด้วยนะพี่นะ <laughs> แล้วเมียพี่เป็นคนแบบไหนครับพี่
โอ้ยน้องเจอครั้งแรกเว้ยเฮ้ยสุภาพนิดนึงพันยา
โอเคครับภรรยานะภรรยาพี่ดีไหมครับพี่
เออ อ่าพันยา
<laughs>
<laughs> อายุเยอะกว่าผมเรียกว่าดูแลผมดีมาก
ครับ อืม
กับข้าวที่ทำอย่างนี้ การบ้านการเรือนไม่เคยขาดนี่พูดแล้วกางเกงครับเลยวะ
<laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่องพี่
เอาถามทำไมวะ
โอเคครับผมงั้นเอ่อผมขอข้อแลกเปลี่ยนหน่อยนะครับพี่นะ
ข้อแลกเปลี่ยนอะไรอ่ะ ผมมาหาห้องคุณต้องหาห้องที่ผมต้องการไม่ต้องแลกเปลี่ยนอะไรอ่ะ
พี่บอกความต้องการของพี่มาให้ผมแล้วกันนะ พี่อยากได้ห้องแถวไหนครับพี่
เอา อยากได้แถวไอ้
อยุธยาไหมพี่
อยุธยาจะได้กินกุ้งเผาอะไรไม่เอาผมคนกรุงเทพทำงานที่นี่เอาในกรุงเทพ
ครับ ไม่เอาเหรอแถวนั้นวิวสวยนะพี่นะ
ไม่เอามันไกลไป
ค่าเช่าน้องนี่พี่มองไว้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ค่าเช่าห้องไหมไอ้น้องค่าเช่าห้องมาหาห้องเช่าไม่ได้มาหาน้อง
ไม่ได้มาหาเด็กเหรอฮะ
ไม่ใช่เอาห้องเช่า
เอาเรทประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อยากได้ไม่เกินสองหมื่นนะแต่ว่าชอบห้องดูเพล็กอ่ะมีไหมสองหมื่นดูเพล็ก
อืมสองหมื่นอ๋อ เอาเป็นดูเล็กคู่กับน้องไปเลยไหมพี่
อ่าจะได้ใช้ได้เลยบ้าเปล่าไม่เอาน้องไม่เอาดูเล็กเอาห้องดูเพล็ก
ครับ
เออ
ดูเพล็กซ์
โอ้โหสำเนียงดีซะด้วยสัตว์เอาสองห้องนอนนะ
สองนอนนะครับเฮ้ย
เออ
ซ้อมไว้นอนแยกกับเมียเหรอครับพี่
เออเผื่อมีเด็กมาไงไอ้บ้าเออ
เอา
เผื่อมีลูกจะได้มีห้องให้ลูกเลย
โอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ
โอ้ยนี่
เดี๋ยวผมรีบหานะ
เออดูดิมีป่ะ
<coughs> อ๋อนี่ อันนี้อยู่ได้เฉพาะผู้หญิงนะพี่
โอ้โหห้องบ้าห้องบออะไรอยู่เฉพาะผู้หญิงไม่เอาห้องธรรมดาดีๆ
ห้องธรรมดานะ
เออ
อันนี้ห้องนี้ดีเลยพี่ อยู่ชั้นสามสิบตึกสูงมากหรูด้วย กลางคืนวิวอย่างเยี่ยมพี่
เฮ้ยห้องหรูนั่นน่ะ
เสียอย่างเดียวพี่
อะไรวะ
มันไม่มีลิฟต์
ตึกบ้าอะไรสามสิบชั้นไม่มีลิฟต์ใครสร้างวะเนี่ยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
กูใครจะไปอยู่นี่แค่คิดถึงตอนต้องเดินกลับกูก็ตายแล้ว
คิดถึงตอนเดินออกไม่อยากออกนะพี่นะ
ก็เออสิวะ
เอามันห้องอื่นก็แล้วกันนะ
มีไหม
เอ อมันมี
เอ้ยน้องน้องน้องอันล่างอันล่างห้องสามแปดป่ะอะเอออะไรเออเออ
อันนี้แหละครับ อันนี้สามทับแปดครับพี่
สามทับแปด
ใช่ครับสามทับแปด
ห้องเรียน
ใช่ครับ
โอ้โหมึงเอาห้องเรียนมาใส่ในแฟ้มทำไมวะ
ก็ช่วงนี้ห้องเขาว่างไงพี่เขาก็ติดต่อผมมาเนี่ย
อ๋อติดโควิดซะด้วย
ใช่
จะบ้าเหรอไม่เอาเอาห้องที่อยู่อาศัยธรรมดา
ไม่เอาเหรอพี่ห้องกว้างนะ
ไม่เอา ไม่กว้างได้ไงนั่งกันห้าสิบคนกูจะเอาห้องธรรมดาห้องนอนอะห้องคอนโดอะ
โอเคครับห้องคอนโดเหรอพี่
เออ
อ๋อนี่ครับพี่
ไหนหน้าเดินมันอะ
ห้องนี้ สาม แอล ดี เค ครับ
โอ้ย
มีห้องน้ำห้องนอน Facility ทุกอย่างครบครับ
เหรอ
ลานจอดรถก็มีใกล้สถานีรถไฟฟ้าแถมยังมี Convenience Store
อืมดูดีนะ
ค่าเช่าห้องแค่หมื่นห้านะพี่
เท่าไหร่นะ
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเองเหรอ
ใช่ครับ
มีทุกอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ครับมีด้วยเอ้ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งพี่
อะไรอีกวะ
หมอนมันหันไปทิศตะวันตก
ห่วยน้องแค่หมอนเดี๋ยวพี่ไปหมุนเองได้ไม่เป็นไรอุ้ยแต่ห้องนี้ดีพี่ถูกใจนะ
ทุกอย่างครบครับพร้อมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมอยู่เลยพี่เฟอร์นิเจอร์ก็ยังมี
เอาห้องนี้
เอาห้องนี้เลยไหมพี่
เอาเลยเอาเลย
มันเพิ่งมาเมื่อวานพี่โชคดีมากเลยนะพี่ที่พี่มาครับ
เออ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บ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 พี่ว่ามันมันแปลกๆว่ะมันถูกไปนะเท่าที่ฟังมาเนี่ยอะไรนะติดเซเว่น
เหรอ ใช่
ใกล้สถานีรถไฟด้วย
ใช่ครับ
หมื่นห้าเองเหรอ
ใช่ครับ
มันถูกนะพี่ถามจริงไอ้น้อง
ถูกเหรอพี่ครับ
ห้องนี้มีอะไรป่ะเนี่ย
เก็บเรียบร้อยแล้วพี่
นั่นไง มีคนตายใช่ไหม
มันทำความสะอาดแล้วมันอยู่ได้พี่
มันไม่เกี่ยวโถเอ้ยมันมีคนตายใครจะไปอยู่เล่า
ดีขนาดนี้เนี่ยนะ
มันจะดีขนาดไหนก็ไม่เอา
ไม่เอาเหรอพี่
ไม่เอาแล้วนั่นอะไรไอ้ขาวๆลางๆไอ้ตรงกระจกห้องน้ำน่ะอะไร
นี่วิญญาณครับพี่
ชัดเลยมีวิญญาณด้วยมึงจะมาขายกู
แต่มันออกแค่ที่นี่นะ
จะออกแค่ตรงไหนมันก็ไม่ได้เว้ยแล้วยิ่งออกใช่ไหมแค่ตรงนี้นะโอ้โหน่ากลัวสุดเลยไอ้บ้ามึงคิดดูมึงอาบน้ำอยู่หันกลับมาโอ้โหตาเอ๋อยู่ในกระจกอ่ะมึงมึงอยู่ได้ไหม
ครับ แต่มัน ไม่เคยมีโจรขึ้นบ้านเลยนะพี่นะ
โอ้โหเป็นกูกูยังไม่อยากจะขึ้นบ้านตัวเองเลย โอ้ยไม่เอาแล้วกูไปเช่าที่อื่นดีกว่าบ้าเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ระวังพื้นต่างระดับนะพี่
ไม่มี
หยอกเล่นหยอกเล่นพี่นี่มันมีอีกห้องหนึ่งนี่
อะไร ไหน
อยุธยาพี่
พ่อมึง โอ้ยยุงกัดซะเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญนั่งก่อนพี่ฮะ
สวัสดีครับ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  ครับผมโอ้ ร้อนนะครับเนี่ยวันนี้
รบกวนกวนครับผมรบกวนนิดนึงฮะเชิญออกมาข้างนอก
ไม่มีปัญหาครับ
ครับผมพี่ต้นไม้ฮะ เอ่อแนะนำตัวนิดนึงครับผมโปรดิวเซอร์รายการคืนจะมุดเลยมาพุทธพระห่มนะครับ
<laughs> ครับ อ๋อรายการนี้ดัง
ครับผมครับผมเคยเคยดูอยู่ไหมฮะ
นะใช่ครับเคยดูอยู่ครับ
เป็นรายการเล่าเรื่องผีครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผม ทราบมาว่าพี่ต้นไม้พอจะมีเรื่องผีอยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับพี่
อ่าแล้วก็ช่วงนี้กำลังดังด้วยก็เลยอยากจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับ
โอ้โหเป็นเป็นเกียรติสำหรับผมมากกว่าครับอ่าวันนี้ก็เลยอยากจะนัดมาลองเล่าให้ผมฟังหน่อยครับเผื่อผมจะได้ไปเตรียมสคริปต์หรือว่าเตรียมอะไรในรายการนะพี่
ครับ โอเคได้ครับเอาเอาเลยไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เอาเป็นเรื่องนี้แล้วกันเป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง
เป็นเรื่องจากเพื่อนนะครับพี่
ครับผมคือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันไปล่าท้าผี
ครับครับ
แล้วระหว่างทางไปเนี่ยมันก็ก็ไปกันใช่ไหมแล้วก็เห็นเป็นบ้านร้างใหญ่เลยบรรยากาศก็เงียบเนาะ
ครับ โอ้ครับ
เพื่อนผมก็เดินเข้าไปคนเดียวเลย
โอ้
เดินเข้าไปก็เงียบจนกระทั่งได้ยินเสียงเด็กเรียกว่ามาเล่นกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันนี่
ได้ยินมาจาก
ได้ยินมาจากข้างในบ้านเดินเอ้ยใครว่ามันเล่นด้วยกันเดินตามเสียงไปเรื่อยๆจนเข้าไปในห้องน้ำรู้ว่าเสียงมันดังมาจากในห้องน้ำ ก็เปิดประตูไปเอ๊ะแล้วก็มีมือยื่นออกมาจากโถส้วมจับมือเพื่อนผมอะ
จากโถส้วมนะพี่นะ
เอายื่นปั๊บออกมาจับเลยแล้วก็ดึงเพื่อนผมลงไปในโถส้วมเลยครับ
โอ้ย หายไปเลยเหรอครับ
หลังจากวันนั้นผมก็ติดต่อเพื่อนผมไม่ได้เลยครับ
เอย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลยพี่เออคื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 อเรื่องมันน่ากลัวดีครับแต่ว่าเอาแล้วสรุปเรื่องนี้พี่ฟังมาจากใครอะครับ
ครับ ฮะ ก็เพื่อนผมไงครับ
คนที่โดนดึง
ใช่ครับ
เหรอฮะเออโอ้โอ้น่ากลัวพี่น่าน่าน่ากลัวน่าน่ากลัวน่ากลัวนะครับแต่ว่าผมว่าคนดูจะงงนะครับพี่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเรื่องนี้พี่ต้นไม้ฟังมาจากใครอะไรเงี้ยครับพี่
น่ากลัวเหรอฮะ งงฮะ อ๋อไม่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 โอเคอะเรื่องเมื่อกี้ไม่
เออมันมันมันก็โอเคนะพี่แต่ว่ามันผมว่ามันยังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่
อืมอาจอาจจะทัชคนดูยากไปหน่อย
พอพอจะมี ใช่ครับพี่ใช่ครับพอจะมีเรื่องอื่นไหมครับ
งั้นเอาเป็นเรื่องนี้แล้วกันเรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายกัน
ครับพี่
รู้จัก doppelganger ไหมครับ
doppelganger
ใช่ครับ doppelganger ที่มันมีเหมือนมีอีกร่างหนึ่งของเราอยู่อ่ะเหมือนมีอีกตนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อเคยได้ยินครับพี่เคยได้ยินครับ
อ่าเป็นร่างก๊อปปี้อ่ะ
ครับครับครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องของผมเองเลยผมเจอมากับตัวเลย
โอ้ยน่าสนใจพี่ doppelganger นะ
ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่บ้านครับ
ครับ
แล้วทีนี้แล้วตอนที่ผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็เข้าไปอาบน้องอาบน้ำนะแล้วก็เปิดประตูออกมาเห็นตัวเองนั่งอยู่ข้างนอก
พี่เห็นตัวเองนั่งอยู่เลยเหรอ
เออ ใช่นั่งอยู่หน้าตาเฉยเลยนั่งอยู่ผมก็ตกใจเฮ้ยใครวะเขาหันมาเขาเฮ้ยใครวะเอ้ากูต้นไม้มึงใครเขาบอกกูก็ต้นไม้มึงใคร
เฮ้ยเออ ยืนเถียงกัน
ยืนเถียงกันบอกเอ้ามึงนี่ doppelganger แน่เลยเขาชี้ผมบอกมึงเนี่ยแหละ doppelganger
อ่า
ยืนเถียงกันไปสิบนาที
ครับ
ผมครับ doppelganger
พี่เป็น ด็อปเปอร์
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วอย่างนี้แสดงว่าพี่ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ใช่ครับผม doppelganger ครับ
เหรอฮะ
<laughs> ครับ
<laughs> ครับพี่เออ
แปลกแปลกเหรอน่าน่ากลัวไม่ไม่น่ากลัวเหรอฮะ
เออมันโอ้น่าน่าน่ากลัวอยู่อะพี่น่ากลัวครับแต่ว่าผมว่ามันจะไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่คนดูอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะครับ
เหรอฮะ
อ่ามันมันดูงงๆมาหน่อยพี่
เอาเหรอ
เออพอจะมีเรื่องอื่นที่มัน ง่ายๆกว่านี้ไหมพี่ฮะ
ง่ายๆแบบยังยังไงครับแบบ
อ่าอยากได้แบบว่าสรุปสุดท้ายออกมาแล้วชัดเลยครับว่าเนี่ยตัวเนี้ยคือผีอะไรเงี้ยพี่
โอเค
มีไหมมีไหม
มีมีครับมีครับพอนึกนึกออกแล้วผมนึกออกแล้ว
ครับครับ ลองลองเล่าได้เลยครับ
<coughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานเนาะก็เป็นเรื่องที่ผมอะตอนนั้นก็อยู่ในเหตุการณ์เลยแล้วทีนี้ผมมีเพื่อนมัธยมอยู่คนหนึ่ง
ครับพี่
วันดีคืนดีมันโทรมาบอกเฮ้ยมึงกูว่างมาทำอะไรดีผมก็เลยชวนมันอ้าวงั้นมาเล่าเรื่องผีกันที่บ้านกูไหม
เล่าเรื่องผีนะพี่นะ
ใช่ผมก็เลยนัดเพื่อนอีกคนหนึ่งมา เขาบอกว่าอ่ะเนี่ยมึงมาเจอกับเพื่อนกูสมัยมต้นหน่อย
ครับครับ
มาด้วยกันพอมาเสร็จปุ๊บก็นั่งเล่าเรื่องผีเล่ากันไปเล่ากันมาคืนนั้นสนุกมาก
ครับ
จนสุดท้ายกลายเป็นเรื่องของผมว่าผมก็เล่าเล่าเล่าไปก็เลยชี้มึงนั่นละผีผมชี้ไปที่เพื่อนผมอะ
ฮะ
เออมันก็บอกเฮ้ยแล้วมันก็ฟื้บหายไปเลยพี่
คือคือคือนั่งอยู่ด้วยกันนะพี่นะ
ใช่ครับหายฟื้บไปเลย
แล้ว เฟดหายต่อหน้าต่อตาพี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
หลังจากวันนั้นผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย
เหรอครับแต่ว่าแหมผมว่ามันจะเชื่อยากนิดนึงครับเรื่องนี้ครับ
ไม่น่ากลัวเหรอฮะ
มันน่ากลัวครับพี่แต่ว่าคนดูจะไม่ค่อยเชื่อหรือเปล่าครับมัน หาย
แต่ก็อยู่กันสามคนก็มีคนหนึ่งนะมีพยานนะ
อ๋ออีกคนนึงถ้าอย่างนั้นวันถ่ายครับผมขออนุญาตโทรหาเพื่อนพี่ได้ไหมครับให้เขายืนยัน
อ๋อได้ได้ได้ครับแต่แต่ผมไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะฮะ
อ่าครับ อ่าทำไมล่ะครับ
เพื่อนผมโดนดึงลงส้วมไปแล้วครับ
ก็คือคนจากเรื่องแรก
ใช่ครับ
ที่โดนดึงลงส้วมไปเหรอครับ
ใช่ครับน่ากลัวไหมฮะน่าน่ากลัวใช่ไหมฮะ
<laughs> น่าน่าน่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัวมากเลยครับพี่แต่ว่า
อ่าน่ากลัวอยู่อืม
เอ่อผมว่ามันอีกนิดนึงอะพี่นิด
ไม่ได้เหรอฮะเมื่อกี้มัน
มัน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 จะได้แล้วพี่แต่มันนิดนึง
อีกนิดหนึ่งเหรอ
<laughs> ครับ
เรื่องนี้แล้วกัน
มีไหม
เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผมแหละ
ดีเลยครับพี่
หาน่ากลัวกว่านี้คงคงยากแหละ
ครับครับครับ
กลางวันแสกๆเลยตอนนั้นผมกำลังจะไปซื้อของเนาะ
ครับ
ก็มันเป็นสี่แยก
กลางสี่แยกนะพี่นะ
แล้วเรากำลังจะเดินข้ามถนนไปท
ครับครับคีรับ
เนี้ยอีกฝั่งนึงเนี่ยมันก็มีอีกคนนึงกำลังจะเดินข้ามถนนมาเหมือนกัน
ครับ
คนก็อยู่กันเยอะไงใช่ไหมเรากำลังจะเดินข้ามไป ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเขาก็พูดขึ้นมาว่ากูจะข้ามมึงกูจะข้ามมึงกูจะข้ามมึงงี้พึมพำพึมพำอยู่เราก็คิดว่าเอาโดนละ
ครับครับ
ภาวนาเลยผมไปผุดไปเกิดเถอะไปผุดไปเกิดเถอะไม่ไหวแล้วไปผุดไปเกิดเถอะ
ครับ
เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเราก็ไม่อยากออกเสียงไง
ฮะ
เออเดี๋ยวข้างๆมันแบบเอ้ยไอ้นี่มันคุยกับใครไม่รู้เรื่อง
โอ้เข้าใจพี่
เออกั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้จนสุดท้ายไม่ไหวแล้วมึงมึงไปผุดไปเกิดเถอะอย่ามาหลอกหลอนกันเลย
พี่พูดออกมาเลยเหรอ โอ้ครับครับครับ
พอพูดเสร็จปั๊บหายหมดเลยครับคนรอบข้างอะครับ
รอบข้างกลางสี่แยกใหญ่ๆคนหายหมดเลยเหรอครับ
ครับ หายหมดเลยครับ
อ่าพี่พี่
น่ากลัวไหมฮะ
น่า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 กลัวครับพี่พี่พอจะจำได้ไหมว่าประมาณกี่คนนะครับแถวนั้นอะ
ประมาณร้อยกว่าคนนะตอนนั้นหายหมดเลยใช่ครับ
ร้อยกว่าคน
ได้น่าน่ากลัวใช่ไหมพี่
<laughs> โอ้น่าน่าน่ากลัวครับน่ากลัวแต่แต่ผมว่ามันจะน่ากลัวอีกความหมายหนึ่งอะครับ
เหรอฮะ
<laughs> ครับครับมันมันเอ่อน่าน่าน่าจะกลัวจะไม่รอดนะครับพี่ <laughs> เอ่
มันอาจจะน่ากลัวเกินไปอะไรเงี้ย อ๋อครับผม
อแล้ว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 ผีที่เดินมาครับ
อ่านั่นคนครับ
อ๋อเป็นคนไปซะ
ครับ
ค่ะ เอ่อพี่ต้นไม้ครับ
เออ ครับผม
อ่าคือผมว่าอย่างนี้ดีกว่าพี่คือผมชอบเรื่องที่พี่เล่ามาหมดเลยนะผมชอบนะ
อ๋อชอบเหรอฮะยังยังมีอีกเป็นสิบเรื่องเลยฟังไหม
น่าน่ากลัวพี่แต่ว่าแต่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 ว่าผมขอ cancel งานนี้ไปก่อนนะพี่นะ
เอา cancel เหรอโอ้เสียดายนะเนี่ย
อ่าครับผม เสียดายเหมือนกันครับพี่ผมอยากได้พี่
ผมก็มาเนี่ยผมตั้งใจเลยคิดว่าเอ้ยจะมาได้ไอออกรายการนี้
ผมก็อยากได้ครับผมแต่ว่าเอาไว้คราวหน้าดีกว่านะฮะถ้าถ้าถ้ามีคราวหน้าเดี๋ยวผมรบกวนพี่ใหม่ดีกว่า
เหรอ เสียดายเสียดาย
อ่านะนะนะ <laughs> ครับผมดีกว่าครับพี่
คราวหน้าแล้วกันนะครับไว้คราวหน้าติดต่อผมมาแล้วกัน
ขอบคุณมากครับผม
เออว่าแต่พี่
ครับ
ผมจะถามเรื่องหนึ่งตั้งนานแล้วเมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองพี่อยู่นะเอ้าคนนั้นใครหรือใครหรือเปล่าครับพี่รู้จักหรือเปล่า
อ๋อ น่าจะเป็นน้องผู้ช่วยผมเองครับ
อ๋อน้องผู้ช่วยเหรอฮะอ๋อครับผมผมก็เห็นว่าเอ้ยเขาก็ยืนจ้องพี่อยู่ก็คิดว่าแบบตั้งใจฟังบีฟฟังงานอะไรอย่างนี้
<laughs> ครับครับ อ่าพี่เห็น เห็นนานแล้วเหรอครับ
ใช่ครับสักพักหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหสักพักหนึ่งด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
อ่า
เป็นไรครับ
อ๋อแบบ
อยากเข้าห้องน้ำหรืออะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อยครับเมื่อยครับเมื่อเมื่อคืนนอนตกหมอน
อ๋อไม่ อ๋อโอเคครับ
<laughs> ครับครับอืม
ครับผมถ้าถ้ายังไงก็มีอะไรเรียกเรียกผมได้นะครับผม
โอ้ได้เลยครับพี่ครับได้เลยครับยังไงวันนี้ผมเอ่อขอขอตัวก่อนแล้วกันครับพี่ครับพอดี
ครับผม อ๋อรีบไปไหนหรือเปล่าครับ
มีงานออฟฟิศครับพี่
อ๋อมีงานด่วนเหรอครับ
<laughs> ครับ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 ไปก่อนเลยพี่ต้นไม้นะสวัสดีครับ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 พี่ครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม เอาเราไม่พัด น้องไปด้วย รีบจังวะ เออ กลับดีกว่าไหม
Sleeper Premiere Twitch rubsarb.